อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่138ฮึ ชูหยาจิ้นจู่สะบัดแส้ม้าออกคราหนึ่ง เมื่อเอ่ยถึงเจาเฟิงตี้ นางย่อมมิอาจพูดสิ่งใดได้ จึงทำได้เพียงบึ้งตึงใส่กู่หมิงเท่านั้น นายท่านรองสกุลเจินจึงเอ่ยขึ้น องค์หญิง หม่อมฉันมาแทนใต้เท้ากู่แล้ว ผู้ที่หายสาบสูญไป คือหลานสาวของหม่อมฉัน หม่อมฉันย่อมต้องทุ่มเทสุดกำลัง เพื่อตามหานางแน่พะยะค่ะ นายท่านรองสกุลหลัวมีสีหน้ากังวล แต่ยังคงท่าทีสง่างามมั่นคง เมื่อเอ่ยอธิบายอ่อนโยนเช่นนี้ ชูหยาจิ้นจู่จึงไม่มีวาจาใดจะกล่าว ทำได้เพียงถลึงตาใส่กู่หมิงคราหนึ่งเท่านั้น แล้วแต่ท่านเถิด กู่หมิงยิ้มขืน เมื่อกล่าวอำลาแล้วจึงจากไป ขอเชิญองค์หญิง เสด็จกลับไปที่ประทับก่อนเถิดพะยะค่ะ ชูหยาจิ้นจู่จูงม้าเดินกลับมา เอ่ยด้วยความไม่พอใจว่า ใต้เท้าเจิน ท่านว่าคุณหนูสี่อยู่ที่ใดหรือ เหตุใดจึงหาไม่พบเล่า นายท่านรองสกุลเจินสะบัดเม็ดฝนบนร่างตนออก แล้วเอ่ยเสียงเรียบว่า องค์หญิงมิต้องทรงเป็นกังวล หม่อมฉันเชื่อว่า เมี่ยวเอ๋อจักต้องปลอดภัยอย่างแน่นอน แต่องค์หญิงทรงต้องถนอมพระวรกายของพระองค์ด้วย ธนูดอกนั้นพุ่งเป้ามาที่ชูหยาจิ้นจู่ แต่องค์หญิงกลับดึงดันที่จะอยู่ที่นี่ ความปลอดภัยของนางย่อมต้องสำคัญกว่าสิ่งใดทั้งหมด ใต้เท้าเจินคงมิได้คิดว่าการที่ข้าผู้เป็นองค์หญิงอยู่ที่นี่ เป็นการเพิ่มความยุ่งยากกระมัง ชูหยาจิ้นจู่มองหน้าในท่านรองสกุลเจินพางเอ่ย นายท่านรองสกุลเจินคิดไม่ถึงว่าชูหยาจิ้นจู่จะถามออกมาตามตรงเช่นนี้ จึงอดอึ้งไปมิได้ แล้วเอ่ยออกมาด้วยเสียงอันอ่อนโยน หม่อมฉันไม่มีทางคิดเช่นนั้นแน่พะยะค่ะ แต่กลับรู้สึกขอบพระทัยพระองค์ยิ่งที่ทรงประทับอยู่ที่นี่ทำให้ทุกคนยังจดจำที่แห่งนี้ได้ ท่านรู้หรือ ชูหยาจิ้นจู่มิอาจเอ่ยความรู้สึกที่มีอยู่ในใจได้ รู้สึกได้เพียงขอบตาที่ร้อนเผาของตน แรกเริ่มที่นางดึงดันจะอยู่ที่นี่ คนทั้งหลายคงเข้าใจว่านางดื้อด้านไม่รู้ความ บนโลกใบนี้คงมีแต่นางคนเดียวที่เข้าใจ นางไม่กล้าไป นางกลัวว่าหากไปแล้ว แต่กลับยังหาไม่เจอ เมื่อเวลาผ่านไป คนพวกนั้นก็จะกลับเมืองหลวงไปทูลรายงาน เช่นที่ใต้เท้ากู่ทำ นางกลัวว่าพวกเขาจะลืมว่าที่นี่ยังมีคุณหนูสี่ที่ช่วยนางไว้ จนไม่รู้ตอนนี้อยู่หรือตาย ขอแค่นางอยู่ที่นี่ ถึงรับรองได้ว่าจะมีทหารมากมายคอยตามหาคุณหนูสี่ และทำให้เสด็จอาผู้ปกครองใต้หล้านี้ไม่มีวันลืมเรื่องนี้ นายท่านรองสกุลเจินผียิ้มเบาบาง หม่อมฉันทราบพะยะค่ะ เมี่ยวเอ๋อเป็นสหายของพระองค์ หากสหายของหม่อมฉันเกิดเรื่อง หม่อมฉันก็จะไม่ไปเช่นกันพะยะค่ะ ชูหยาจิ้นจู่พยักหน้า แล้วยกมุมปากขึ้นยิ้มเป็นครั้งแรก เวลานี้ที่อำเภอเป่าหลิง อากาศกลับสดใสยิ่ง หลัวเทียนเฉิงเจินเมี่ยวและอาหู ยืนพิจารณาอยู่นอกจวนสกุลหูครู่หนึ่ง หลัวเทียนเฉิงเดินเข้าไปเคาะประตู หลังจากนั้นไม่นานประตูใหญ่สีดำทะมึนก็ถูกเปิดออก บุรุษที่แต่งตัวเป็นคนรับใช้ยื่นหน้าออกมา พวกเรามาเยี่ยมคารวะนายท่านจวนสกุลหู เยี่ยมคารวะ บ่าวผู้เฝ้าประตูพินิจคราหนึ่งแล้วขมวดคิ้วมุ่น นายท่านเคยบอกไว้แล้วว่า 2-3 วันนี้อาจจะมีแขกมาเยี่ยมเยือน แต่การแต่งกายกลับไม่เป็นอย่างที่นายท่านบอกไว้ ทว่าเมื่อมองจากลักษณะของแขกที่มานั้น เขากลับเริ่มไม่แน่ใจ จึงลองเอ่ยถามดู พวกท่านมาจากเมืองชิงหยางหรือไม่ เมืองชิงหยาง หลัวเทียนเฉิงหรี่ตาลง ความรู้สึกบอกว่าบ่าวรับใช้ผู้นี้คิดว่าพวกเขาเป็นใครสักคนหนึ่ง แต่เพื่อพบกับนายท่านของจวนแห่งนี้ เขาจึงพยักหน้ารับ อย่างไรก็ตาม เมื่อพบหน้าก็คงทราบเองว่าเรื่องราวเป็นเช่นไร ถึงตอนนั้นแม้จะถูกเปิดโปงก็มิเป็นไร แต่สำคัญคือต้องรีบไปพบกับคนผู้นั้นให้เร็วที่สุด พวกเขาเสียเวลามามากแล้ว ยังไม่ทราบว่าท่านย่าจะเป็นห่วงจนเป็นอย่างไรบ้างแล้ว โดยเฉพาะเรื่องมือสังหารในโรงเตี๊ยมนั่นอีก เขาไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญแม้แต่น้อย แต่อย่างไรเขาก็หลุดพ้นจากการปิดล้อมของศัตรูมาได้แล้ว หรืออาจเพราะที่นี่ค่อนข้างกันดารห่างไกล จึงสามารถสลัดหลุดคนเหล่านั้นได้โดยง่าย หากเป็นเมืองใหญ่ก็ไม่แน่ว่าจะมีคนมากมายรอเขาอยู่ก็ได้ ครั้นได้ยินมาว่ามาจากเมืองชิงหยาง บ่าวผู้เฝ้าประตูก็เปลี่ยนเป็นยิ้มแย้มทันที ทุกท่านโปรดรอสักครู่ ผู้น้อยไปรายงานนายท่านก่อน ไม่นานบ่าวผู้เฝ้าประตูก็กลับมาเปิดประตูใหญ่ออก ชายที่ท่าทางคงเป็นพ่อบ้านเดินออกมา เขายิ้มพลางเอ่ยว่า เชิญท่านทั้งสามเข้ามาด้านในเถิด เมื่อเข้าไปนั่งในห้องโถง พ่อบ้านจึงเอ่ยว่า ผู้น้อยเป็นพ่อบ้านจวนสกุลหู ชื่อสกุลคือหูเช่นกันขอรับ พ่อบ้านหู หลัวเทียนเฉิงเอ่ยเสียงราบเรียบ แม้นเขาจะสวมชุดธรรมดาทั่วไป แต่ท่าทีดั่งคุณชายสูงศักดิ์ที่มีนั้นกลับมิอาจปิดบังไว้ได้ เมื่อหันไปมองสตรีที่นั่งเงียบอยู่ด้านข้างบุรุษผู้นั้น ก็เห็นว่านางนั่งหลังตรง ก้มหน้าลงเล็กน้อย ท่าทางมิเหมือนสตรีชาวบ้านทั่วไปอย่างแน่นอน คือนายท่านของเราออกไปตรวจดูไร่ด้านนอก เหลือเพียงนายท่านผู้หญิง จึงไม่สะดวกพบแขก ท่านทั้งสามต้องการพักผ่อนรอก่อนหรือไม่ขอรับ หลัวเทียนเฉิงขมวดคิ้ว แล้วเอ่ยถามต่อไปว่า ไปตรวจไร่เวลานี้หรือ ขอรับ เพราะในไร่กำลังทำชาแท่งเหมือนที่ส่งไปที่ชิงหยางเมื่อไม่นานมานี้ นายท่านจึงไปตรวจดูอีกรอบ ถึงยามพบค่ำก็จะกลับมาขอรับ พ่อบ้านพูดพลางโห่ร้องอยู่ในใจ นายท่านคาดเดาไม่ผิดเลยจริงๆ ตระกูลเว่ยส่งคนออกมาขัดขวางการส่งชาแท่งรอบนั้น เคราะห์ดีที่สามารถส่งชาไปถึงอย่างปลอดภัย แต่ได้ยินมาว่าคนที่ตระกูลเว่ยส่งไปยังมิได้กลับมาเลย คงมิใช่เพราะทำงานไม่สำเร็จจึงหลบหนีไปแล้วกระมัง คนของชิงหยางกลับมาถึงที่นี่อย่างรวดเร็วเพียงนี้ ดูท่าคงสนใจในชาแท่งชนิดใหม่นี้อย่างแน่นอน ไม่แน่ว่าอาจได้เป็นคู่ค้าใหม่ ทำให้ชานี้กลายเป็นชาที่ใช้เฉพาะในวังหลวงก็เป็นได้ หลัวเทียนเฉิงรับคำเสียงเรียบ เจินเมี่ยวก้มหน้าต่ำ เม้มริมฝีปากไว้ นางอยากยิ้มออกมาเหลือเกิน ช่างรู้จักคล้อยตามได้อย่างเป็นธรรมชาติยิ่ง เขาไปเรียนรู้กับผู้ใดมาหรือ หากพูดคุยต่อไปคงมิถูกจับได้แล้วถูกไล่ออกไป เพราะเขาเข้าใจว่าเป็นนักต้มตุ๋นกระมัง ในเวลานี้เอง หญิงสาวท่าทางเหมือนสาวใช้ ก็เดินเข้ามาหยุดยืนที่หน้าประตู แล้วร้องเรียกพ่อบ้านหูคราหนึ่ง พ่อบ้านหูจึงกล่าวขออภัย แล้วเดินไปถาม มีเรื่องอันใดหรือ สาวใช้เอ่ยเสียงต่ำว่า คุณชายไม่กินข้าวอีกแล้ว งองแงจะกินขนมฮาวาเกา นายท่านผู้หญิงให้ท่านสั่งคนไปซื้อ พ่อบ้านหูพยักหน้า เรียนนายท่านผู้หญิงว่าข้าทราบแล้ว ทว่าสาวใช้ผู้นั้นกลับมิยอมไป นางเดินมาหยุดตรงหน้าเจินเมี่ยว แล้วย่อกายคารวะ ไท่ไท่ นายท่านผู้หญิงของเราเชิญท่านไปพูดคุยที่เรือนด้านในเจ้าค่ะ เจินเมี่ยวมองหลัวเทียนเฉิงคราหนึ่ง หลัวเทียนเฉิงเอ่ยด้วยใบหน้าอ่อนโยนว่า ไปเถิด เจินเมี่ยวจึงเดินตามสาวใช้ออกไป จวนสกุลหูนั้นมิได้ใหญ่โตอันใด มีเรือนเล็กแค่เพียงสามหลัง เรือนด้านหลังทางทิศใต้และทิศเหนือคล้ายเพิ่งรื้อทำใหม่ ภายในบริเวณเรือนต่างปลูกต้นทับทิมและต้นกล้วยไว้หนาแน่น แต่กลับดูสะอาดเรียบร้อยยิ่ง เจินเมี่ยวเดินตามสาวใช้ขึ้นบันไดไป มีสตรีสาวผู้หนึ่งเดินออกมาต้อนรับ นางส่งยิ้มก่อนเอ่ยว่า แขกคนสำคัญมาเยือน แต่นายท่านกลับไม่อยู่ ช่างเป็นเรื่องที่เสียมารยาทยิ่งแล้ว เจินเมี่ยวพิจารณาสตรีผู้นี้อย่างละเอียดคราหนึ่ง อายุนางราว20ปลาย ใบหน้ารูปไข่หงส์ คิ้วกิ่งหลิว หน้าตาชวนให้คนชมชอบยิ่ง นางใส่เสื้อเอาแขนเสื้อทรงกระบอกสีแดงอ่อน ขับให้ผิวขาวนวลมากขึ้นไปอีก แม้นมิอาจเรียกได้ว่าเป็นหญิงงามอันดับหนึ่ง แต่ก็สวยงามน่าพิสมัย สตรีผู้นั้นก็พิจารณาเจินเมี่ยวด้วยเช่นกัน นางสวมเพียงเสื้อเอาสีเขียวกับกระโปรงสีขาว แต่กลับขับให้ผมของนางดำขับดุจหมึก ผิวขาวราวหิมะ รูปโฉมงดงามดุจดอกท้อยามเดือนสามที่ต้องแสงอาทิตย์ยามอัสดง คล้ายความงามในโลกหล้าต่างมารวมตัวอยู่บนนางกระนั้น ในตาของสตรีสาวผู้นั้นกอกหมุนไปมา ในใจกล่าวว่าบุคคลเช่นนี้ช่างหาได้ยากยิ่ง ได้ยินมาว่าผู้ที่มาจากตระกูลจีนเมืองหยางชิง คือคุณชายตระกูลจีน แม่นางผู้นี้มีโอกาสติดตามมาด้วยได้ ย่อมต้องเป็นที่รักชอบมากเป็นแน่ แต่ไม่ทราบว่าเป็นอนุในเรือนหรืออนุนอกเรือนของคุณชายผู้นั้นกันแน่ แต่หากบอกว่าเป็นภรรยาที่ถูกต้อง นางกลับมิคิดถึงเลย เพราะตระกูลใหญ่เช่นนั้น ย่อมต้องให้ความสำคัญกับการแต่งภรรยา หากแต่งภรรยาต้องแต่งที่เพียบพร้อม แต่งอนุต้องงดงาม ถ้าภรรยาเอกมีรูปโฉมเช่นนี้ ยามติดต่อการค้าต้องถูกคนใจชั่วจับจ้องเป็นแน่ เช่นนี้มิใช่หาภัยใส่ตัวหรอกหรือ อีกอย่างภรรยาเอกไหนเลยจะออกมาข้างนอกด้วยได้เช่นนี้เล่า ใบหน้าสตรีสาวพกพาไปด้วยรอยยิ้ม แต่แววตากลับมีระยะห่างอยู่หลายส่วน นางเอ่ยทักทายขึ้นว่า ข้าเพิ่งเคยเห็นสตรีที่งดงามเช่นน้องสาว รีบเข้าไปในเรือนเถิด นางมิอาจล่วงเกินตระกูลจีนจากชิงหยาง แค่อนุผู้หนึ่ง ความจริงในใจนางก็รู้สึกดูแคลนอยู่บ้าง ท่าทีของสตรีสาวดูเปลี่ยนไปเล็กน้อย ทำให้เจินเมี่ยวอึ้งงันไป แล้วค่อยเข้าใจขึ้นมา อ้อ งดงามเกินไป ย่อมไม่มีสหาย สตรีสาวเชิญเจินเมี่ยวเข้าไปในเรือน เมื่อนั่งลงบนเก้าอี้ตัวยาวจึงเอ่ยว่า น้องสาวเรียกข้าว่าพี่หูก็ได้ เจินเมี่ยวคล้อยตามอย่างว่าง่าย เมื่อขี้ยิ้ม ลักยิ้มสองข้างก็ปรากฏขึ้น พี่หู ท่านเรียกข้าว่าอาซื่อก็ได้ นางมิอยากเผยชื่อแซ่ตนให้ผู้อื่นทราบ โลกภายนอกนี้มีคนชั่วมากมายเหลือเกิน นางมิอาจไม่ป้องกันไว้ก่อน แต่สำหรับนางหู นางกลับยิ่งมั่นใจว่าตนเองคาดเดาไม่ผิด ที่แท้ก็เป็นสตรีชั่วช้าที่ไม่มีแม้แต่ชื่อแซ่ ไม่แน่ว่าอาจเป็นเพียงหญิงที่ถูกซื้อมาเท่านั้น รอยยิ้มบนใบหน้าพลันเจือนลงไปหลายส่วน เจินเมี่ยวรู้สึกแปลกใจยิ่ง ท่าทีของสตรีสาวผู้นี้เปลี่ยนไปแปรมาไม่หยุด เพราะอันใดกันหรือ เมื่อคิดถึงเรื่องนั้นที่มีความสำคัญต่อหลัวเทียนเฉิงยิ่ง นางจึงได้แต่สนทนาพูดคุยกับนางหูต่อไป นางหูยังถามถึงเรื่องราวภายในตระกูลจีนอีกด้วย เจินเมี่ยวย่อมไม่ทราบแน่ เมื่อถูกถามจึงทำเพียงยิ้มแหย่เท่านั้น แววตาของนางหูกลับยิ่งเพิ่มความดูแคลนขึ้นอีก เป็นเพียงอนุนอกเรือนดังคาด นางมิรู้เรื่องราวใดเกี่ยวกับตระกูลจินสักนิด เจินเมี่ยวเริ่มหวาดหวั่นขึ้นมา สถานการณ์ดูย่ำแย่ยิ่ง หรือเพราะเอ่ยถามสิ่งใดตนก็ไม่รู้ นางจึงเริ่มสงสัยเข้าให้แล้ว แต่หากนางสงสัยจะมองตนอย่างดูแคลนไปใหญ่ เหตุใดจึงมิเอ่ยถามออกมาตามตรงเล่า ทั้งสองคนต่างคนต่างคิด บรรยากาศกลับเริ่มวังเวงขึ้นมา เวลานี้เองกลับมีเสียงร้องไห้ดังลอยจากด้านนอก ตามติดด้วยร่างของเด็กน้อยผู้หนึ่งที่วิ่งเข้าไปร่ำไห้อยู่ในอกนางหู ท่านแม่ ขนมฮาวาเกาไม่อร่อย สาวใช้ที่ตามมาด้านหลังมีสีหน้าเลิกลัก นายท่านผู้หญิง คุณชายร้องไห้ เพราะขนมฮาวาเกาวันนี้ไม่มีตราประทับลายบุปผาเจ้าค่ะ เมื่อเห็นบุตรชายร้องไห้ นางหูก็ขมวดคิ้ว ทุกทีบนขนมฮาวาเกาก็จะประทับลายกุหลาบมิใช่หรือ ร้านบอกว่าตราประทับพังจึงมิได้ประทับลายเจ้าค่ะ เด็กน้อยผู้นั้นร้องไห้เสียงดังขึ้นไปอีก ท่านแม่ ข้าจะกินฮาวาเกาที่ประทับลายดอกกุหลาบ นางหูมองเจินเมี่ยวด้วยความประหม่า ทำให้น้องสาวต้องขบขันแล้ว เด็กคนนี้ถูกตามใจเสียเคยตัว เจินเมี่ยวโบกมือไปมา เด็กทุกคนก็เป็นเช่นนี้ทั้งสิ้น เด็กน้อยแค่เพียง 3-4 ขวบนั้นหรือ หากเขาได้ชอบสิ่งใดแล้ว ก็จะไม่ยอมปล่อยมันไปเด็ดขาด ครั้นเห็นว่ามารดามิสนใจตนเอง เด็กน้อยก็ยิ่งร้องไห้หนักขึ้น เขาสะอึกสะอื้นจนหายใจแทบไม่ทัน นางหูจึงร้อนรนขึ้นมา นางตบหลังบุตรชายพลางร้องบอกว่า ยังไม่รีบไปเชิญท่านหมออีก เมื่อเจินเมี่ยวได้พินิจดูอย่างละเอียด จึงเพิ่งเห็นว่าเด็กน้อยผอมเสียจนน่าสงสาร สถานการณ์เช่นนี้ หากนางยังนั่งอยู่ โดยไม่เอ่ยอันใด กลับยิ่งรู้สึกประหม่า จึงเดินเข้าไปเอ่ยว่า บุตรท่านเป็นอันใดหรือ เวลานี้นางหูกำลังร้อนรนใจ จึงมิได้ใส่ใจต่อฐานะของเจินเมี่ยวแล้ว สามีของนางก็มิอยู่ จึงรู้สึกไร้ที่พึ่งพิง ทำให้อดระบายความทุกข์กับเจินเมี่ยวออกมามิได้ เขาป่วยหนักเมื่อยังแบเบาะ จึงดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษมาตลอด ผู้ใดจะทราบเมื่อโตขึ้นกลับมีใครชอบกินข้าวเท่าใด บุตรท่านชอบกินขนม จำพวกฮาวาเกาเท่านั้นหรือ มิน่าเล่า ตระกูลที่มีต้องกังวลเรื่องกินเรื่องดื่ม กลับมีบุตรที่ผอมแห้งเช่นนี้ เป็นเพราะเลือกกินนี่เอง นางส่ายหน้า มิใช่ จังเกอเพียงเห็นว่าขนมฮาวาเกาเป็นของแปลกใหม่ จึงกัดกินเพียงคำสองคำเท่านั้น หากเป็นขนมเช่นเดียวกัน แต่ไม่มีตราประทับบุปผา เขาก็จะไม่กินแม้เพียงคำ เป็นเช่นนี้เอง เจินเมี่ยวครุ่นคิดคราหนึ่ง จึงเอ่ยว่า หากพี่หูไม่รังเกียจ ข้าจะทำหมั่นโถให้จังเกอกินดู โบราณว่ากินของผู้อื่น ปากย่อมหวาน หากนางเอาใจเด็กน้อยผู้นี้จนอยู่หมัด แม้นฐานะถูกเปิดเผย ก็คงมิถูกไล่ตะเพิดออกไปโดยทันทีกระมัง หมั่นโถ นางหูเลิกคิ้วขึ้น จังเกอไม่เคยกินสักครา เจินเมี่ยวเม้มริมฝีปากเผยยิ้ม พี่หูไม่สู้ลองดูสักครา ไม่แน่ว่าจังเกออาจจะกินหมั่นโถที่ข้าทำก็ได้ เช่นนั้นก็ได้ นางหูพยักหน้ารับ เมื่อซื้อฮาวาเกามาไม่ได้ จังเกอต้องแง่งอนไม่เลิกแน่ วันนี้ทั้งวันคงไม่ยอมกินอันใดแน่ จะปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปได้อย่างไร รบกวนน้องสาวแล้ว ต้องขออภัยยิ่ง มิเป็นไร ข้าชอบเด็กมาก อาซิ่ง พา ซื่อไท่ไท่ไปที่ห้องครัวด้วย ซื่อไท่ไท่ฟังแล้วดูพิกลยิ่ง เจินเมี่ยวเพียงสงสัยครู่หนึ่งก็ปล่อยมันทิ้งไป แล้วเดินตามสาวใช้ ที่ชื่อว่าอาซิ่งไปที่ห้องครัวด้วยความเบิกบาน นานแล้วที่นางมิได้เข้าครัว คันไม้คันมือยิ่ง เมื่อถึงห้องครัว นางก็กวาดตามองครู่หนึ่ง ก็ทราบแล้วว่าจะทำสิ่งใด นางนำแป้งที่นวดแล้วมานวดผสมกับมันบดสีม่วง แล้วนำไปนึ่ง นางอาศัยช่วงเวลานี้นำไข่นกกระทามาต้ม และเลือกสาลี่มา 2-3 ลูก ควักเอาตรงกลางออกมา แล้วเทไข่ดิบที่ตีจนเข้ากันลงไป อาซิ่งมองอย่างตกตะลึงตาค้าง ซื่อไท่ไท่ เราสามารถใส่ไข่ดิบลงไปในสาลี่ได้ด้วยหรือ ทำเป็นสาลี่นึ่งไข่ได้ เจินเมี่ยวมิได้เงยหน้าขึ้น มือยังคงสารวนทำต่อไป เมื่อทำสาลี่เสร็จ นางก็หยิบเต้าหู้มาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าขนาดพอเหมาะ แล้วเทเนื้อสับละเอียดที่ปรุงเสร็จแล้วลงไปผัดในกระทะจนสุก สุดท้ายก็ใส่น้ำมันส้มที่ต้มจนเดือดราดลงไป กลายเป็นผัดเต้าหู้ราดน้ำส้ม ต่อจากนั้นก็หั่นถูโต้ว หูหลัวปัว เห็ดหอมเป็นชิ้นๆ แล้วผัดรวมกันทำเป็นลูกชิ้นผัก5สี สวรรค์ สวรรค์ อาซิ่งไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา นางจ้องมองเขม็ง ตกตะลึงอึ้งงันไปเสียนานแล้ว เจินเมี่ยวได้แต่ถอนหายใจออกมา เสียดายที่ไม่มีชิงเกอเป็นผู้ช่วย ทำให้นางออกจะวุ่นวายอยู่บ้าง โชคดีที่ในห้องครัวนี้ได้ต้มน้ำแกงกระดูกหมูไว้แล้ว นางจึงทำน้ำแกงกระดูกหมูสารพัดเห็ดเสียเลย ส่วนแป้งสีม่วงก็นึ่งได้ที่พอดี นางจึงบีออกมาเป็นก้อนเล็กๆ อาซิ่งยังมิทันมองให้ชัดเจนว่าเจินเมี่ยวทำอย่างไรบ้าง นางเพียงรู้สึกว่าตาลายไปหมดแล้ว พริบตาก็กลายเป็นดอกกุหลาบเสียแล้ว นางวางลงบนหม้อนึ่งที่ไฟกำลังลุกไหม้ ผ่านไปครู่หนึ่ง สาลี่ที่นึ่งไว้ชั้นบนสุดก็สุกพอดี เจินเมี่ยวล้างมือพลางเอ่ยกับอาซิ่งว่า ยกออกไปเถิด แล้วเดินนำออกมาจากห้องครัวก่อน ท่านหมอเพิ่งตรวจอาการให้จังเกอเสร็จพอดี เขาบอกเพียงว่าดื่มนมและกินอาหารไม่ตรงเวลา ทำให้ไม่อยากอาหารอันใดเทือกนั้น นางหูฟังวาจาทำนองนี้มานับครั้งไม่ถ้วน จนท่องได้อย่างลื่นไหล ที่นางเชิญหมอมาทุกครั้งที่จังเกอไม่สบาย ก็เพื่อให้ตนเองสบายใจเท่านั้น นางหูจะหยิบขนมดอกกุ้ยให้จังเกอกิน จังเกอก็เม้มริมฝีปากไว้ ส่ายศีรษะดั่งกองปัวล่าง กลิ่นหอมของอาหารลอยมาปะทะจมูก ช่างหอมหวนและสดใหม่ นางหูเงยหน้าขึ้น เมื่อเห็นเจินเมี่ยวเดินเข้ามา ก็รีบลุกขึ้นต้อนรับ เจินเมี่ยวยิ้มพลางนั่งลง อาซิ่งที่อยู่ด้านหลังยกถาดใบใหญ่เข้ามา แล้วจัดวางอาหารลงบนโต๊ะ อย่างแรกคือสาลี่นึ่งไข่ ตามด้วยเต้าหู้สีเหลืองส้ม และไข่ต้มนุ่มนิ่ม ดูแล้วช่างสบายตานัก จังเกอยื่นหน้าออกมาดู ตามด้วยจานกระเบื้องเคลือบสีเขียวใบใหญ่ ในจานมีลูกชิ้นผัก5สีวางอยู่ ทั้งยังมีไก่ตัวผู้สีขาวน่ารักวางอยู่ด้วย มันกินได้หรือไม่ จังเกอเอ่ยถาม พลางชี้ไปยังไก่ตัวผู้ตัวน้อย ย่อมต้องกินได้แน่นอน เจินเมี่ยวเอ่ยพลางยิ้มตาหยี นางหูอึ้งงันไป รู้สึกไม่อยากจะเชื่อ จึงรีบเอ่ยต่อว่า อาเถา ยืนเหม่อทำอันใด ยังไม่รีบมาป้อนคุณชายอีก สาวใช้ชุดสีชมพูที่อยู่ด้านหลังนางหู รีบใช้ตะเกียบคีบไข่นกกระทา ป้อนจังเกอทันที จังเกอส่ายหน้า แล้วบุ้ยใบ้ บอกให้อาเถาวางไก่ตัวผู้นั้นใส่มือของตน เขามองมันอย่างสนใจอยู่ครู่หนึ่งค่อยกินมัน นางหูมองจังเกออย่างตื่นเต้น จังเกอยื่นมือมาชี้ เอาอีก นางหูหันไปมองเจินเมี่ยวทันใด นางเอ่ยอย่างยากจะปิดบังความตื่นเต้น น้องสาว หรือว่าไข่นกกระทานี้มีรสชาติอร่อยกว่าไข่ทั่วไป พี่หูลองชิมดูก็จะรู้ นางหูรีบคีบมันขึ้นมากินคำหนึ่ง แล้วก็ต้องอึ้งงันไป ที่นางตกตะลึงมิใช่เพราะไข่นกกระทาอร่อยมาก แต่กลับกันมันเป็นเพียงไข่ต้มธรรมดาทั่วไปเท่านั้น แต่จางเกอกลับต้องการกินมันอีก นางมองเจินเมี่ยวอย่างไม่เข้าใจ เจินเมี่ยวจึงอธิบายว่า จางเกออายุยังน้อย เดิมก็กินยากอยู่แล้ว เขาจะชอบกินสิ่งใดนั้น ก็ต้องดูว่ามันสามารถดึงดูดความสนใจของเขาได้ไหมก็เท่านั้น ขนมฮาวาเกาก็เป็นเพียงขนมธรรมดา แต่จางเกอกลับงองแงจะกินให้ได้ เห็นชัดว่ามิได้ชอบกินเพราะรสชาติ ความแปลกใหม่สวยงามต่างหาก คือสิ่งที่เด็กน้อยสนใจที่สุด จางเกอหยิบไข่นกกระทาที่หน้าตาเหมือนไก่ตัวผู้ขึ้นมาอีกดังคาด เขาเล่นมันอยู่ครู่หนึ่งค่อยกิน แล้วตามด้วยลูกชิ้นผักอีก2ลูก ไข่นึ่งอีกส่วนหนึ่ง อาซิ่งย้อนกลับมาอีกครา นางวางหมันโถสีม่วงรูปดอกกุหลาบลงบนโต๊ะน้ำชา นางหูอดตกตะลึง จนต้องถอนหายใจออกมามิได้ น้องสาว หมันโถเช่นนี้ เจ้าทำได้อย่างไร มันเหมือนดอกกุหลาบจริงๆไม่มีผิด ไม่ยากเลย เพียงแต่ต้องใช้ความตั้งใจสักหน่อยเท่านั้น เมื่อเห็นจางเกอหยิบหมันโถกุหลาบไว้ในมือ แล้วกัดชิมคำหนึ่ง นางหูก็อดน้ำตาร่วงเผาะมิได้ นางค่อยๆเช็ดที่ขอบตาตน เอ่ยกำชับว่า อาเถา ไปบอกกับพ่อบ้านหูที่เรือนหน้าว่าข้าจะให้ซื้อไท่ไท่กินข้าวที่นี่ ขอให้เขากล่าวขออภัยแขกแทนข้าด้วย เจ้าค่ะ อาเถาจึงเดินออกไปด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ไม่นานก็กลับมาอีกครา เมื่อเห็นนางหูที่กำลังจับมือสนทนากับเจินเมี่ยวด้วยความตื่นเต้น ก็อึกอักกับสิ่งที่ตนอยากจะเอ่ย
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ